เคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผม PEE ZaZaGame นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ก็หายไปเกือบห้าเอออะไรครับเนี่ย What the fuck โอเคนะครับผมว่าวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ Grow a Garden ใน map Roblox กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมา อ่า โอ้ต้นอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บต้นเบอร์รี่ไปใส่ยัดกิจกรรมแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ติดภารกิจงานนะครับ ก็คือการทำงานที่โรงเรียนนะครับ ก็คือมีงานค้างอะไรนะครับ ก็เคลียร์ๆเกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับภารกิจหลักๆเลยนะครับผมนะ ก็เราก็จะมาทำ ไม่ใช่มาทำนะครับผมได้ Rainbow ตัวแรกใน ไอ ดี แล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเอาไปใส่ก่อนนะครับ โอเค ใส่เข้าไปนะ โอเคครับผม ก็วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ Rainbow ตัวแรกของเรากันนะครับผม ก็คือเจ้าดีโนนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นดีโน Rainbow นะครับผม โอ้โห ผมก็ได้ไปซื้อมานะครับผมใน คือซื้อตัวกากๆมา <laughs> ไม่ได้ตัวกากๆก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มาฟาร์มนะครับ ฟาร์มถึงเวลห้าสิบนะครับ ผมก็ปล่อย ปล่อยจอไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงประมาณเวลสี่สิบนะครับผมยัดไปแล้วก็ ยัด ไม่ใช่ยัดตู้นะครับ ผมก็เอามายัดใน เดี๋ยวผมพาไปดูที่กิจกรรมนะครับ โอเคครับผมก็มาพามาดูที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็คือผมก็ได้ทำการแลกเจ้านี่มานะครับ Golden Accord นะครับ ก็ความสามารถของเขานะก็คือ สามารถสุ่มบัฟหนึ่งบัฟให้กับสัตว์เราแล้วก็รีเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือหมายว่ารีสัตว์เป็นเลเวลหนึ่งเหมือนนำเข้าตู้เลยแต่เราไม่ต้องรอเวลานะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับสัตว์เลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับผม โอเคนะ พอเราได้ตรงนี้มานะครับผมก็ผมก็ได้แล้วก็ผมก็เอามายัดโนนะครับ ผมก็เอามายัดดีโนตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็นดีโน Rainbow นะครับผม แล้วก็เอามาฟาร์มเวลนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สุดนะครับ ก็คือยังเวลยี่สิบสามอยู่เลยนะครับ ก็อยากจะทำยัดให้มันเลเวลร้อยนะ ก็อาจจะฟาร์มกันสักพักเลยนะครับ ก็ตอนนี้พยายามหา อ่า เจ้าปลาหมึกนะครับ เจ้าปลาหมึกยักษ์นะ โอเคนะครับผมก็ พามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืนอยู่จากกับเจ้าคาปิบาร่าด้วยนะครับ คาปิบาร่าผมตอนนี้ก็ลุ้น ลุ้นเลยนะครับ ลุ้นคลังแล้วนะตอนนี้นะ มีอยู่ตรงนี้หนึ่งสองนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูนะครับ เจ้าคาปีผมนะ ไม่ใช่อันนี้นะครับ สัตว์นะ ตรงนี้มีอีกสามตัวในคลังนะ ก็เท่ากับผมมีห้าตัวนะครับ มีเมกาหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ครับผมเป็นเมกาหนึ่งตัวก็น้ำหนักสองกิโลนะครับ โฟเซนหนึ่งตัวนะ แล้วก็มีทางด้าน แบบว่า ตัวสีเทาเลยนะครับ ตรงนี้นะ เจ้าคาปิบาร่านะครับ เก้ากิโลนะครับผมนะ โอเคครับผมก็มีในนี้อีกห้าตัว มีโก มีโกลเด้นกับเมกาอีกสองตัวก็มีห้าตัวนะครับ รวมทั้งหมด ต่อมามาทางด้านของเจ้าดีโนนะครับ ผมก็มีอยู่สามตัวนะ ตอนนี้ก็ ภารกิจผมก็ทำให้มันติด Rainbow นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะยากเลยนะสำหรับสายฟรีนะ หรือว่า <laughs> ไม่เชิงว่าสายฟรีครับ สายเติมน้อยนะ เดี๋ยวผม search แป๊บนึงนะครับ ผมว่ามีอีกหนึ่งตัวในคลังนะครับ อ่า ตรงนี้ครับมีเป็นติด shiny นะครับ อีกหนึ่งตัวนะ ก็ตรงนี้อ่ะก็ถ้าเอาลงมาฟาร์มเวลแล้วก็ มาฟาร์ม แล้วก็เข้าตู้นะครับผมนะ ทางด้านของเจ้า ดีโนนะครับผมก็โอเคนะ เปิดไข่ตอนนี้ ไข่คือล้นแล้วนะครับผมก็ ยังอีกหลายเลยนะครับ ก็เป็น Rainbow ตัวแรกใน ไอ ดี เลยนะครับที่ได้ มานะครับผมก็น่าจะเป็นตัวยังไม่ค่อยโหดนะครับ แต่เป็นตัวเล็ก ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ หามานะครับ หาจนได้นะครับสำหรับสำหรับเจ้า Rainbow นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวต้นไม้ในกิจกรรม ฤดูใบไม้ร่วงกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเกือบทุกต้นแล้วนะครับผมนะ ก็มีเกือบทุกต้น ต้น มีหมดเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเจ้าต้น เมเปิลตรงนี้นะครับ ก็คือแบบผลที่สู้กับ Bone Blossom ได้เลยนะครับ ก็ยังไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเราก็จะมารีวิวรีวิวนะครับ ผลไม้กันดีกว่านะครับผมนะ ก็คือแบบว่าหาตังค์นะครับ ช่วงนี้นะ เงินเหลือน้อยมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันติดนะครับ เพราะว่าติดภารกิจนะครับ สำหรับการเคลียร์งานภาระงานต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว part หน้าอาจจะมี Rainbow อีกสักตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี สามตัวขึ้นไปหรือว่ามีสี่ตัวนะ อาจจะมาแจกท่านผู้ชมก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ